พาแฟนมวยย้อนอดีตกันอีกครั้งหนึ่งครับ กลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับศึกวันทรงชัยนะครับวันที่ สี่ ตุลาคม โปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับจัดคู่มวยเอาไว้ยิ่งใหญ่เลยนะครับคู่นี้เป็นคู่ประกอบรายการครับมุมแดงแสนชัยน้อยหนองกี่สุวิทย์ จากอำเภอหนองกี่บุรีรัมย์ครับ ส่วน มุมน้ำเงินโอโรโน่เมืองศรีมานะครับ จากพระนครศรีอยุธยา ชิงแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ เข็มขัด เอส วัน นะครับ ยกที่ สามครับตามต่อ สองยกผ่านไปก็ยังดู ไม่มีอะไรกันมากครับยังประหยัดอาวุธกันอยู่ รูปร่างสูงยาวด้วยกันทั้งคู่ครับ โอโรโนเมืองศรีมานี่กำลังสดขึ้นมาครับ ส่วนแสนชัยน้อยช่วงนั้นนี่ถือว่าผ่านมวยดีๆมวยดังๆมาเยอะแยะมากมายครับ ต่อยปูจ๋าต่อยน้องบีนะครับ ต่อยพวก ธงชัยตอศิลาชัยนะครับสายศึกวันทรงชัยนี่ถือว่า ปะทะมาเกือบจะหมดแล้วครับ ส่วนโอโรโน่คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอโรโน่ครับที่กำลังสด นะครับ สายศึกวันทรงชัยนี่จะมีโอโรโน่สอสกุลพันธ์อีกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็มีรุ่นหลังก็มีอย่างโอโรโน่สิทธิ์เบญจมะนะครับ ชื่อนี้นี่เยอะเหลือเกินครับวงการมวย อ่ะเดี๋ยวมาดูโอโรโน่คนนี้ครับโอโรโน่จากเมืองกรุงเก่า วงในพยายามจะขวางหน้าครับแต่ว่ายังตีไม่ถนัด เสียบเข่าครับแสนชัยน้อย เคยปะทะแสนชัยสองคิงสตาร์มาแล้วนะครับ ต่อยพวกนพรัตน์เกียรติกำธรครับ โอ้โห เคยเอาชนะอนุวัฒน์แก้วสำริดมาแล้วด้วยนะฮะการผ่านมวยถือว่าดีกว่าครับ สำหรับแสนชัยน้อยถ้าเทียบกับโอโรโน่คนนี้ แต่ว่า สดจากไร่แล้วครับโอโรโน่ช่วงนั้น จึงได้สิทธิ์วัดชั้นแสนชัยน้อยในไฟนี้ โยกเข้าหาครับ เสียบเข่า แต่พอจับในลูกขวางของโอโรโน่นี่ทำได้ดีเหลือเกินครับ ขวางแล้วเสียบขวางแล้วแทงครับเด้งตีข้างหลังอีก กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำผู้ชี้ขาดบนเวที ช่วงปลายยกสามนะครับ วงในนี่เห็นชัดว่าโอโรโน่ไล่แขนกดแขนได้หมดเลยครับดู แม่ชิงความได้เปรียบแล้วครับวงใน แสนชัยน้อยนี่เป็นมวยฝีมือนะครับแต่พอไปจับในนี่เสียเปรียบครับ โอ้โหแทงเข่าซ้ายชัดเจนครับดอกนี้ แม่แสนชัยน้อยมาเล่นในแบบนี้นี่ เสียเปรียบครับทั้งที่ตัวเองเป็นมวยฝีมือนะฮะ ชกทรงนี้ก็ โอโรโน่ยิ้มแล้วครับ เข้าทางแล้วครับ เป็นมวยที่รูปร่างเขาในแข็งแรงครับแทงแหลมแทงเจ็บดูฮะสลับเสียบเข่า แสนชัยน้อยนี่เตะซ้ายน้อยไปหน่อยนะไม่ค่อยขยันเตะ มาเล่นในแบบนี้นี่โอ้โหดูฮะ อ่ายัดมาได้หนึ่งทีครับ โตคืน ชกแบบตั้งรับครับโอโรโน่ ประเภท เดินก็ได้ ถอยก็ดีครับหมดยกที่สาม ตามต่อยกสี่ครับ กำลังจะเดือดขึ้น ตามลำดับ เสียบเข่าครับ แสนชัยน้อยพยายามจะกระชากมาแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ เสียบเข่าครับยัดไส้แสนชัยน้อย โอโน่ก็พยายามเสียบคืนครับดูฮะวงในล็อกล็อกเหนียวเลยครับโอ้โห ดอกนี้นี่เสียหายครับแม่แสนชัยน้อยโดนกดคอลงมา โอ้โหแม่เสียหลักเสียเหลี่ยมเสียอาการครับ พยายามยัดแล้วก็เตะซ้ายโต้ต่อยหมัดครับ โดนขวางอีกแล้วครับวงใน อืม พอขวางนี่ได้เปรียบทันทีครับ โอโรโน่เมืองศรีมาลูกศิษย์ของ คุณจำนงเมืองศรีมาล่ะครับ มีพุทธผาดน้อยหรือว่าวังทองเมืองศรีมานะครับมีอีกหลายต่อหลายคน นักมวยดังๆค่ายนี้ ส่วนแสนชัยน้อยนี่ถือว่าเป็นนักชกร้อยค่ายครับ เปลี่ยนค่ายมาเยอะมากครับ แสนชัยน้อยแสนเด็ดยิมโตโลโตต้ายองหนองกี่สุวิทย์วอเพชรพูนพุ่มพันม่วง นะครับ โอ้เยอะมาก ตอนนี้นี่ดูแล้วโอโรโน่เริ่มจะได้เปรียบครับ กินเหลี่ยมกินทรงไปทีละนิดละหน่อยฮะ ดูครับจับในนี่ได้เปรียบ แสนชัยน้อยไฟนี้นี่ สังเกตว่าเตะซ้ายน้อยมากนะครับไม่ค่อยเตะเลยครับ ทั้งที่ตัวเองเป็นมวยที่ซ้ายจัดมาก ไฟเจออนุวัฒน์นี่เตะซ้ายยาวๆ อัดจนอนุวัฒน์น่วมเลยฮะโดนหักล้มไปอีก โอ้ไปกันใหญ่ครับตอนนี้ ความแข็งแรงสู้ไม่ได้ครับโอโรโน่คุมเกมได้หมดแล้วครับตอนนี้ พยายามจะเร่งขึ้นมาครับยัดเข่า ทั้งที่ตัวเองไม่ใช่มวยเข่านะครับ แสนชัยน้อยวันไฟนี้มาเล่นวงในก็เลย ผิดแผนผิดทรงครับ แบบนี้ก็คุมเกมชกสบายแล้วครับทางด้านโอโรโน่ กดแขนไล่แขน อยู่เลยครับ เกมขาดแล้วครับตอนนี้ราคาไปไกลแล้ว ชิงแชมป์ เอส วัน นะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ ก็ศึกวันทรงชัยเมื่อ สิบสาม ปีที่ผ่านมา ที่วิกแอร์ราชดำเนิน ก็ฝากติดตามด้วยนะครับไฮไลท์คู่มวยมันๆนะครับมีให้ชมกันทุกวัน ทางช่องหนุ่ยไดโน Channel นะครับฝาก กด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้ไม่พลาดชมไฮไลท์คู่มวยสำคัญสำคัญในอดีตแบบนี้นะครับทุกๆวัน ไม่มีปัญหาแล้วครับหมดยกที่สี่ก็ไปไกลละราคาต่อรอง วัดโชว์ม้วนเดียวเลยครับไฟนี้แข็งแรงกว่าครับโอโรโน่ นี่ครับสีหน้าท่าทาง ดูฮะโอ้โห สองมือแล้วครับไปไกลครับ น่าจะประมาณห้าสิบรองหรือเปล่า นี่ครับบรรยากาศแฟนมวยทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมากันแน่นเลยครับวันนั้น แฟนคลับของศึกวันทรงชัยนี่เยอะครับ อยู่ยกสุดท้ายครับ ของเชียร์ของแสนชัยน้อย เกมนี่ขาดไปแล้วครับ ยกสุดท้ายครับ ตามกันต่อ ก็ เกมขาดไปแล้วนะครับ ยกสุดท้ายนี่รอ เสียงระฆังอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ พยายามไล่ต่อยหมัดแต่ว่า ทำอะไรแสนทางด้านโอโรโน่ไม่ได้เลยครับ จับในก็เข้าทางโอโรโน่ครับ ไฟนี้นี่ชกผิดแผนไปหน่อยครับแสนชัยน้อย ไม่ทราบว่าขามีปัญหาหรือเปล่าครับ แข้งซ้ายไม่ค่อยเตะนะครับ อาจจะ ข้อเท้าพลิกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่เตะซ้ายแบบนี้นี่โอโรโน่ ผิวปากครับ สบายใจนะ ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเกมขาดเรียบร้อยบนล็อกจ่ายตังสารภาพครับ ใครที่ เชียร์ แสนชัยน้อยก็มอบตัวซะโดยดี นี่ครับ เหนือชั้นเลยครับไฟนี้โอโรโน โอโรโนเมืองศรีมาครับอีกคนหนึ่งก็คือโอโรโนสอสกุลพันธ์ หรือว่าโอโรโนตะวันคนเดียวกันนะ ทำท่าจะสารภาพแล้วครับแสนชัยน้อย ความแข็งแรงสู้ไม่ได้เลยครับไฟนี้ ก่อนอย่างเดียวครับเผาเวลาครับโอโรโน่ วนไปรอบเวทีครับ ไม่อยากทำนะครับคุมเกมอย่างเดียวครับตอนนี้รอเสียงระฆังดังยกสุดท้ายครับ ก็พยายามจะไล่ต่อยหมัดครับแสนชัยน้อยแต่ว่าเรี่ยวแรงไม่เหลือเลยหมดเกลี้ยงเลยครับ เอาละครับหมดยกสุดท้ายครับ ไม่มีปัญหาครับแบบนี้โอโรโน่เมืองสีมาครับเอาชนะคะแนนแสนชัยน้อยหนองกี่สวิตได้อย่างขาดลอยคว้าแชมป์ เอส วัน หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ไปครองครับ